สวัสดีครับ เดี๋ยววันนี้รีวิวต้นไม้ในบ้านนะครับ อีกสายพันธุ์หนึ่งซึ่งเป็นต้นไม้ที่ ค่อนข้างโหดมากๆนะครับ เพราะว่า ปลายใบของเขานะครับจะมีอาวุธลับอยู่ตัวหนึ่งนะครับ เป็นลูกศรนะครับ ที่มีความแหลมคมมากนะครับ ถ้าทิ่มลงไปที่ ตัวของเราแล้วนะครับ จะได้รับบาดเจ็บแล้วก็มีเลือดไหลเลยนะครับ ตัวนี้คืออากาเว่ป่านศรนารายณ์นะครับ ซึ่งมีถิ่นกำเนิดในประเทศเม็กซิโกนะครับ ซึ่งผมได้นำมาปลูกนะครับ ที่บ้านนะครับ ประมาณ สี่ถึงห้า เดือนนะครับ อันนี้เป็นต้นไซส์ ลูกนะครับ ยังไม่ใช่ต้นแม่นะครับ <laughs> ขนาดต้นไซส์ลูกก็ใหญ่มากขนาดนี้นะครับ เขาจะแตกกอและขยายได้ดีมากนะครับ โดยเฉพาะถ้าลงดินนะครับ เขาจะให้หน่อด้วยนะครับ ดูหนามของเขานะครับ หลายท่านคุ้นเคยกันดีกับต้นนี้ เพราะว่าตั้งตอนเด็กๆนะครับ เยอะเลยนะครับ ตามป่าตามทุ่งนาอย่างเงี้ย ตอนนี้ไม่ค่อยมีแล้วนะครับ เพราะว่า มีการนำมาปลูกมากขึ้นนะครับ แต่ว่าที่บางคนไม่นิยมก็คือว่าเขาจะมีหนามแหลมนะครับ หนามแหลมคมแล้วก็เป็นอันตราย มากๆ แต่รู้ไหมครับว่าไม้ต้นนี้นะครับให้ประโยชน์มากๆนะครับ เพราะว่าอากาเว่ป่านศรนารายณ์หรือป่านศรนารายณ์บ้านเราสามารถ นำไปทำสิ่งต่างๆได้หลายอย่างเลย เช่นกระสอบป่านนะครับ ตอนเด็กๆเคยเห็นกระสอบป่านนะครับ กระเป๋านะครับจากป่านศรนารายณ์นะครับ หรือว่าพวก เครื่องจักสานนะครับที่ทำจากต้นป่านศรนารายณ์นะครับ ในโครงการต่างๆที่สำคัญของประเทศไทยเราก็มีการนำป่านศรนารายณ์ไปใช้ประโยชน์นะครับ ตัวนี้เป็นป่านศรนารายณ์สีเขียวนะครับ ไม่ใช่ป่านศรนารายณ์ดาวกระจายนะครับ ที่เป็นด่างๆนะครับ ป่านศรนารายณ์ดาวกระจายที่บ้านก็มีนะครับ เดี๋ยวจะรีวิวให้ชมในครั้งต่อไป ให้ชมต้นนี้ต้นเดียวนะครับ จริงๆป่านศรนารายณ์ที่บ้านมีเป็นนับสิบต้นเลยครับ มีต้นขนาดเล็กด้วย แต่ต้นนี้เป็นต้นไซส์ขนาดใหญ่นะครับ เวลารีวิวต้องคอยระวังด้วย เพราะว่า หนามเขาแหลมมากจริงๆนะครับ ถ้าเขาปักเข้าไปเนี่ย ได้รับบาดเจ็บแล้วจะไม่อยากจับต้นเขาอีกเลยนะครับ ถ้าไม่ได้ใจรักจริงๆครับ คนเลี้ยงก็ต้องใจรักแล้วก็ชอบจริงๆนะครับ ป่านศรนารายณ์นอกจากจะนำไปทำเป็น พวกเครื่องจักสานแล้วนะครับ รู้ไหมครับว่า เขายังนำไปหมักเป็นเครื่องดื่มนะครับ นะครับ พวกไตเกียร่านะครับ ในต่างประเทศด้วยนะครับ แล้วก็เป็นไม้ฟอกอากาศชั้นดีนะครับ เป็นไม้ที่ให้ ออกซิเจนตลอดเวลานะครับ เป็นกลุ่มไม้ฟอกอากาศนะครับ และก็ดักจับฝุ่นได้ดีมากๆนะครับ ผมจึงนิยมเลี้ยง แล้วเวลาปลูกนะครับ นิยมนะครับ แนะนำให้ปลูกตามรั้วนะครับ เพราะว่าเขาจะมีหนามแหลมนะครับ เป็นรั้วบ้านชั้นดีสำหรับเราด้วยนะครับ อ่าดูนะครับ เส้นใบเขาจะ สีเขียวนะครับ สีเขียวอยู่ด้านในนะครับ ต้นนี้ไม่ว่าเราจะให้ปุ๋ยหรือไม่ให้เขาก็ไม่ตายนะครับ ถ้าใครเลี้ยงป่านศรนารายณ์แล้วตายแสดงว่านี่สุดๆเลย นะครับ เพราะว่าเขาจะทนทั้งสภาพอากาศที่ร้อนแห้งแล้งนะครับเขาเขาเปิดเกิดในแถบเม็กซิโกนะครับ อากาศแถบนั้นก็จะค่อนข้างร้อนเพราะว่าอยู่ใกล้กับทะเลทรายด้วยนะครับ แล้วอยู่ในทะเลทรายก็สามารถที่จะอยู่ได้นะครับ แต่เขาจะเติบโตได้ดีในส่วนกึ่งทะเลทรายกับ อากาศปกตินะครับ โดยเฉพาะว่าเราจะเติบโตได้ดีแล้วจะให้หน่อนะครับ ให้เป็นต้นเล็กๆด้วยนะครับ อย่างต้นนี้นะครับ ต้นนี้เป็นต้นไซส์ขนาดใหญ่ แล้วก็ให้หน่อด้วยนะครับ กลายเป็นต้นแม่ละนะเห็นไหมครับ มีหน่อเล็กๆที่ขึ้นมานะครับ ต้นเล็กๆที่ขึ้นมาแล้วผมก็จะแยกออกนะครับ แยกออก ตอนนี้ขึ้นประมาณ มีต้นเล็กประมาณต้นเบบี้ประมาณ สองสาม ต้นแล้วนะครับ ที่อยู่ด้านข้างอีกต้นหนึ่งนะครับ เดี๋ยวก็ค่อยๆนะครับ แยกออกไปนำใส่กระถางนะครับ ต้นนี้สามารถจำหน่ายได้ด้วยนะครับ มีผู้ซื้อไปจากบ้านแล้วหลายต้นนะครับ คนที่ชอบก็จะชอบจริงๆนะครับ ไม่เกี่ยวว่าเขาจะมีหนาม แหลมขนาดไหน แต่ว่าด้วยประโยชน์ของเขาแล้วก็ด้วยรูปลักษณ์ที่พิเศษไม่เหมือนคนอื่น ไม่เหมือนต้นไม้อย่างอื่นนะครับ ก็เป็นที่นิยมนะครับ